ประโยคทรงพลัง ท่องทุกวัน ชีวิตมั่งคั่ง การท่องประโยคที่มีพลังบวก และเปี่ยมไปด้วยพลังจิตใจ เป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต การพูดคำที่เต็มไปด้วยพลังเหล่านี้ซ้ำๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยกระตุ้นจิตใจของเรา แต่ยังสร้างแรงดึงดูดที่สามารถนำพาโอกาส ความสำเร็จ และความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตได้ ทำไมการท่องประโยคทรงพลังถึงสร้างความมั่งคั่งได้ 1. การเปลี่ยนแปลงความคิดและทัศนคติ ประโยคทรงพลังช่วยให้จิตใจของคุณเริ่มปรับเปลี่ยนความเชื่อ และทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับเงิน ความมั่งคั่ง และความสำเร็จ คุณจะเริ่มเชื่อมั่นว่า คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ด้วยตนเอง และไม่ถูกขัดขวางด้วยความเชื่อที่จำกัดในตัวเอง เช่น ฉันไม่มีวันรวย หรือ ความมั่งคั่งไม่ใช่สำหรับฉัน 2. เสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง ประโยคเหล่านี้ กระตุ้นให้คุณเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากขึ้น เชื่อว่าคุณมีศักยภาพที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ และประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ซึ่งจะช่วยให้คุณกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณเคยกลัว หรือมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ 3. การดึงดูดโอกาส เมื่อจิตใจของคุณถูกตั้งค่าให้มองหาความมั่งคั่ง คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสรอบตัวที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน การท่องประโยคทรงพลังช่วยให้คุณเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า 4. สร้างแรงจูงใจในการลงมือทำ ประโยคเหล่านี้ จะกระตุ้นให้คุณมีแรงผลักดันในการลงมือทำสิ่งที่จำเป็นเพื่อบรรลุความสำเร็จ แทนที่จะรอคอยโชคชะตาหรือความช่วยเหลือจากภายนอก คุณจะเริ่มพยายามหาทางพัฒนาตนเอง และก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังที่คุณสร้างขึ้นเอง ตัวอย่างประโยคทรงพลังที่ควรท่องทุกวัน 1. ฉันเปิดรับความมั่งคั่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดเข้ามาในชีวิตของฉัน ประโยคนี้ เน้นการเปิดใจรับโอกาสและความมั่งคั่ง คุณกำลังประกาศกับตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามา และมีศักยภาพในการจัดการกับมัน 2. ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และความมั่งคั่งในทุกๆด้านของชีวิต ประโยคนี้ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง และลบล้างความคิดที่ว่า เรายังไม่ดีพอ ประโยคนี้ทำให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณสมควรได้รับความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต 3. ทุกการกระทำของฉันนำฉันไปสู่ความสำเร็จและความมั่งคั่ง ประโยคนี้ กระตุ้นให้คุณมุ่งเน้นการลงมือทำ การที่คุณเชื่อว่าการกระทำของคุณส่งผลต่อความสำเร็จ และความมั่งคั่งจะทำให้คุณมีพลังและแรงจูงใจในการทำงาน เพื่อเป้าหมายของคุณอย่างต่อเนื่อง 4. เงินทองและโอกาสดีๆ ไหลเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ประโยคนี้เน้นให้จิตใจของคุณเชื่อว่าการสร้างความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องยาก คุณจะรู้สึกว่าการได้รับเงินและโอกาสไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ 5. ฉันมีพลังในการดึงดูดความมั่งคั่ง ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ประโยคนี้ช่วยสร้างความรู้สึกว่า เรามีพลังในการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต การเชื่อว่าคุณมีพลังนี้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและพร้อมรับความสำเร็จ ขั้นตอนการท่องประโยคให้ได้ผล 1. เลือกประโยคที่มีความหมายกับคุณ ประโยคที่คุณเลือกควรสะท้อนถึงสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต เช่น การเงินที่ดีขึ้น ความสำเร็จในอาชีพ หรือความสุขส่วนตัว 2. ท่องทุกเช้าและก่อนนอน ช่วงเวลาหลังตื่นนอนและก่อนนอน เป็นเวลาที่จิตใจเปิดรับข้อมูลได้ดีที่สุด ควรท่องประโยคเหล่านี้อย่างตั้งใจและรู้สึกถึงพลังที่คุณกำลังสร้าง 3. ใส่อารมณ์และความรู้สึก การท่องประโยคแบบผิวเผินอาจไม่ช่วยอะไรมาก ควรใส่อารมณ์และความรู้สึกเข้าไปให้เต็มที่ เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณเริ่มเชื่อมั่นและส่งผลต่อการกระทำในชีวิตจริง 4. ท่องประโยคต่อหน้ากระจก การพูดประโยคเหล่านี้ หน้ากระจกช่วยเสริมความมั่นใจ คุณจะเห็นตัวเองและเชื่อมั่นว่าคุณกำลังพูดความจริงที่จะเกิดขึ้น 5. ใช้การเขียนประโยคลงในสมุด นอกจากการท่องด้วยปากแล้ว การเขียนประโยคเหล่านี้ลงในสมุดทุกวัน ยังช่วยให้จิตใจรับรู้ข้อมูลได้ชัดเจนขึ้น การเขียนช่วยเสริมความมั่นใจในสิ่งที่คุณต้องการ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นภายใน1สัปดาห์ 1. ความคิดที่เริ่มเปลี่ยนไปในทางบวก ภายใน1สัปดาห์ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่าคุณมีความคิดที่เป็นบวกมากขึ้น คุณจะเริ่มมองโอกาส แทนการมองอุปสรรค และเริ่มมองเห็นทางแก้ไขปัญหาที่คุณเคยมองว่าเป็นไปไม่ได้ 2. ความมั่นใจในตัวเองที่เพิ่มขึ้น การท่องประโยคทรงพลังจะสร้างความมั่นใจในตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในการควบคุมชีวิตของตัวเอง และมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งให้เกิดขึ้น 3. การมองเห็นโอกาสที่มากขึ้น เมื่อจิตใจของคุณมองหาความมั่งคั่ง คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสทางการเงินมากขึ้น ทั้งในเรื่องของอาชีพ การลงทุน หรือความสัมพันธ์ที่จะช่วยให้คุณก้าวหน้า 4. การเปลี่ยนแปลงการกระทำ ประโยคทรงพลังจะกระตุ้นให้คุณเริ่มลงมือทำตามสิ่งที่คุณเชื่อ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะส่งผลต่อการทำงานและการใช้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายใหม่ การพัฒนาทักษะ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ 5. ดึงดูดความมั่งคั่งและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ด้วยการท่องประโยคเหล่านี้ คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ทั้งในเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์ และโอกาสต่างๆที่เคยพลาดไป ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองจะเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ การท่องประโยคทรงพลังทุกวัน เป็นวิธีที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความมั่งคั่ง โอกาส และความสำเร็จเข้ามาในชีวิตภายในเวลาอันสั้น ทั้งหมดนี้ เริ่มจากการปรับจิตใจและความเชื่อของคุณ การฝึกจิตใต้สำนึกผ่านการท่องประโยคเชิงบวก เป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจและนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่คุณฝัน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ